ผมไม่อยู่ใต้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหลอนๆกันในเกม Slendytubbies นะครับ วันนี้ก็อยู่กับใครเอ่ย คุ
ผมเองครับพิธีกรคนเดิม
ณทีนครับน่าคุณตัวสีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วอยู่กับผม ในรายการ Claymin Cat Gaming นะครับ ก็อยู่ผมเคมินเหมือนเดิม
ทำไมชื่อมันงงๆอะ
อะไรนะครับ
ชื่อรายการ มันเหมือนเสียงอะไรล่ะเขาเรียกการฟังของเพื่อน
เราก็ยังไม่เริ่มกันหรอกครับ มันน่ากลัวครับ ยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ครับ
จะตั้งช่อง
ผมเพิ่งเล่นไป 2-3 รอบยังไม่หายหลอนเลยครับ
ที่เลียบ ผมไม่เห็นร้อนเลย
โอ้ย ตะกี้นี้มันน่าเบะมากเลยครับ ยังไม่เริ่มเล่นมันมาแล้วครับ
ผม
แต่ว่ามันยังทำอะไรเราไม่ได้
เลียบผมอยู่ใต้ไม้อะใต้ซอกไม้
คุณเข้าไปอยู่ได้ไงครับ
อะไรอะไร
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ผมมาเดี๋ยวผมจะออกไป
ใช่ครับ
ก็มาเดี๋ยว
กลับฐานเกิดกันครับ กลับที่เกิดกันครับ
ฉันจะเป็นคนนั่งเก้าอี้อะ
วันนี้มันเล่นแค่ 2คนเองยังแบบ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับ
มันเหมือนรายการคนโดนผีปะ
รอดไม่รอดก็แล้วแต่ความศรัทธาจริงๆรอดไม่รอด
เหมือน เหมือนรายการคนโดนผีปะรอดทั้งที่สองคนไง
ครับ เนี่ยครับคนอดผีครับ
แต่มันไม่มีพิธีกรอะไรอะไม่มีตากล้องอะไรเลยใช่ป่ะ
ไม่มีครับกล้องติดอะครับ
ไม่ใช่แกมีมันนะเว้ย
ไปดีกว่าครับ กด E นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันช้าไปโอ้ยเดี๋ยวถ้ามันช้าไปคลิปมันจะยาวครับ
นะ
มันอัพนานครับ
ยากดอีแล้ว
ครับ ไปครับวิ่งครับ เกมนี้ผมเล่นจนชิปค้างอะครับ โอ้ยผมไม่กลัวครับ เนื่องจากผมเล่นมาเยอะครับ
เก็บแล้วอันหนึ่ง
อัพ2อันแล้วครับ
บ้าแน่
ไปครับ ไปครับ ยาวครับ เกมนี้ผมออกไปชิปค้างเลยครับ
ต้องรอก่อนใช่ป่ะ ตามผมมาอยู่แล้วป่ะ
เกมนี้คุณทีนะครับ คุณตัวเขียวเขาเคยเล่นผ่านแล้วครับ แต่ผมไม่เคยเลยครับ
ได้ผ่านหลายรอบแล้วครับ single player แม่งกูยังเล่นเลย เก็บยัง
เขาแบบวันนั้นเขาเล่นกับผม2คนน่ะ เดี๋ยวเขาอยู่ไหนแล้วเขาเล่นกับผม2คนน่ะ
ได้ค่ะ
เขาได้คนละ9แล้วอ่ะ แล้วทีนี้แบบ ไออาเบะมันไล่อ่ะ ก็เลยแบบหนีกันแบบ หากันไม่เจอแล้วคุณทีนเขาไปเจอก่อนนะได้9ครับ จาก9เป็น10ครับ เขาเลยผ่านนะครับ
มาดิ
มันชินแล้วครับ ใครว่าแบบแคทไม่มันก็แล้วแต่จะคิดนะ เพราะว่ามันเล่นจน แบบ เล่นจนไม่ค่อยน่ากลัวแล้วอะ
เมื่อตอนเขาตั้งเททัปปี้ไอ้ตรงที่น้องของไอ้สีม่วงอ่ะมันไหม้ใช่ป่ะ
แต่ไอ้ตรงสีม่วงครับ ตรงที่สีม่วงไล่แบบ กลัวมากอะกลัวที่สุดในเกมนี้เลย มันชอบกรีดอัดอะมันเสียงเอ้าคุณค้างอะ เสียงมันน่ากลัวครับ
เสียงกรี๊ดเหรอ
แต่กรีดมันน่ากลัวครับถ้าคุณวิ่งย้อนทำไมเดี๋ยวมันก็ดักหน้าหรอกยิ่งกลัวๆอยู่ ได้3ชิ้นแล้วใช่ปะทั้งหมดอะ
สามชิ้นนะ
เก็บคนละชิ้นนะครับเกมนี้ไม่ใช่เก็บรวมนะ มันมาแล้วครับวิ่งครับ
ไม่รู้ครับ
มันมาแล้ว ไออาเบะอาเบะม่วงครับผมเรียกมันอาเบะม่วงครับ
ตามผมมา ตามผมมาอยู่ป่ะ
ตามอยู่ครับ ชิปค้างอ่ะ
เลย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 แหละที่ค้างกับบุญเดียว
ปิดไฟเปิดใหม่เพื่อให้ไฟสว่างขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้วคนก็ทำแบบนี้แกนมันยังทำอยู่ แต่แมปผีอ่ะผมเล่นกับพี่ผมอ่ะ ยังเปิดไฟปิดเปิดเลย
โอ้ยน่ารักจังครับ อาเบะแม่งมันแปรงฟันหรือเปล่าผมเห็นฟันมันเหลืองๆขาวๆครับ
เหลือขาวๆ
อ๋อแสดงว่ารักเขารักในหลวงครับฟันสีเหลืองครับเขารักในหลวงครับช่างเขาเถอะครับ
มันตามมาอยู่หรือเปล่า
เขาก็ดีครับ ไม่รู้ครับแต่ผมไม่กล้าหันไปมองครับ
เนี่ยเลยครับมันตามแน่เลยครับมันตามติดตูดเราแล้ว
แต่ตอนที่ผม
ยังตาม
แยกทางเขาเรามาเจอกันอีกทีอะผมเห็นในอาเบะม่วงมันติดตูดคุณทีนนะครับ แล้วให้คุณทีนมองผมคุณทีนก็บอกว่าอาเบะม่วงติดตูดผมเหมือนกันครับ
นะ ทำไมลมไม่กูดีหมดเลยไม่เงินสองครั้งซะด้วย
คุณรอผมด้วยครับผมติดต้นไม้ครับผมกำลังไปครับ
เห็นป่ะ
นี่มันน่ากลัวนะครับเกมนี้คุณก็ หนีผมอยู่ได้ครับ
นี่มันไม่ใช่ตอนนั้นหรอกครับตอนที่พระอาทิตย์กำลัง
ครับในบ้านครับคุณเห็นบ้านทะเลไหมครับ Slendy ครับ
ไม่เห็นครับถ้าบอลหันหลังไปนี่คุณโดนมันไล่แน่
โอ้โหคุณไม่ไปบ้านมันนะครับมันมีชิ้นหนึ่งครับ
อันนึงเดี๋ยวผมขออ้อมดิมันติดตูดผมอ่ะ
มันไม่ติดครับผมตามหลังคุณอยู่เนี่ยโอ้ย
ไม่มีแล้วหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่มันไม่ตามหลังคุณมันตามหลังผม
สองตัวเลย
สองตัวดิ
เจ็บแล้ว ผมอ้อมครับผมอ้อม อ้อมกลับยังครับ
กำลังออกมาเฮ้ยคุณไปไหนแล้วอ๋อนี่ครับ เอาตะกี้นี้คุณตัวคุณหัวขาดอยู่ในบ้านใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ผม
เฮ้ยรอด้วยดิห่างกันลิบลับเลยแทบจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เลย
ที่5แล้วนะครับ
เก็บเสียง
จะผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ความศรัทธาครับ
เขาผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ป่ะ ลงมาสดใสใช่ป่ะ
ถ้าผ่านไม่เคยผ่านนะครับคุณเคยผ่านคนเดียวครับ ผ่าน 2-3 รอบแล้วครับ
มึงดู เสื้อกูอะรีดไม่เป็นอ่ะ ดูรีดเท่าไหร่ก็ยับอ่ะ
ทำไมต้องสงสัยครับเสียงใครครับเสียงพี่ครับ
แต่คือ คลิปยังอยู่ป่ะ
พี่อยู่ครับถ้าเสียงรบกวนอะไรเยอะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วลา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 ไปครับ
ลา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  หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แต่มันถึงเวลาเหรอจ้า
ใส่แล้วเดี๋ยวก็ยับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันจุดทะเลใหม่อ่ะ
ผมอย่าไปวิ่งไปให้มันสุดแมปดิผมเสียว
ไม่เสีย
ตามเปล่าครับ
ฮะ
มันตามอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่อ่ะไม่สั่ง
เย้ดีใจครับ
จำได้นะไม้ตรงไหนนี่นะมันจะเด้งขึ้นไปบนฟ้า
มันเหมือนมันโตต่อหน้าแสดงว่าต้นไม้ต้องล้มแน่ๆอ้าวค้างอ้าวมาแล้ว
มาโยมาโยมาโย
รอด้วยดี รีบไปไหนอะยิ่งกลัวๆอยู่
หาที่หลบครับ เมื่อกี้ผม
ตะกี้นี้คุณไปนอนอะไรหัวขาดอยู่ตรงนั้นครับ
ไม่ใช่ผมคุกกี้มัสตาร์
กี้ที่ไหนครับคัสตาร์ดครับคุณเรียกผิดหรือเปล่าครับ
คุกกี้มัสตาร์ดไง
ตัวผมสวยไหมครับขาม่วงแขนเขียว
รู้อยู่ครับแต่เราหาที่หลบก่อนครับ
ไม่ต้องหาครับหลบไม่ได้ครับงี้วิ่งหนีเดียวครับเกมนี้ครับ
ใต้ต้นไม้ไงถามได้
โอ้โหเหมือนนึกว่าคุณจะรอดเหรอครับ
รอดยับคุณเคยลองหรือยังเอ้ยมัสตาร์
อย่าไปหลบ
คุณเจ็บยัง
เจ็ดแล้วนะตาครับตอนนี้อย่าแตกวงกันนะ ถ้าแตกแล้วก็คือว่าจบเลยนะเพราะว่าคัสตาร์ดมันหายาก เพราะว่าต้องเอาทีละหนึ่งหนึ่งเอาด้วยกันนะครับ ผมว่าแล้วมันต้องหัก ตามผมมาดิตามผมมาอ่ะ คุณนำก็ได้คุณนำ ไม่เข้าใจเลยทำไมมันวิ่งมันกระตุกกระตุกวิ่งอ่ะคัสตาร์ด ชิ้นที่8แล้วครับ
ติดตูดแม่มึง
มันติดตูดผมแน่ๆเลยครับตอนนี้ชิ้นที่8แล้วครับมันจะตามครับ
ชิ้นที่8ติดตูดเลยชิ้นที่9มันยิ่งติดตูดใช่ป่ะ
ครับ CPU ตอนนี้ก็วิ่ง29 20ครับประมาณนั้น ก็ไม่ได้เยอะมาก
รู้สึกว่าถ้าตัวผมวิ่งไวเนี่ยก็แสดงว่ามันมาแล้ว ใช่ป่ะตัวคุณรู้สึกว่าวิ่งไวไหม
ไม่รู้อ่ะก็มันเฮ้ยไวๆหน่อยวะ
งั้นแสดงว่ามันไล่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
คุณวิ่งไวมากเลยอ่ะ
แสดงว่ามันมาแล้วไง
<laughs>
น้องคิดอันนี้ก็ตายแน่
ยังไม่โดนอะไรเลยเนี่ยหน้าจอยังไม่ขาวเลย
ขาวดำใช่ป่ะ
มันจะขาวๆว่าแบบขอบขาวอ่ะมันโดนตบหรือโดนกัดไม่รู้ไม่เห็นตะกี้ใส่หน้าเหมือนเดิมเฮ้ย
ขาว
มันมาแล้วครับผมเห็นแล้วครับสองตัวครับ
สองตัว
เฮ้ยมันเดินข้างผมครับ
เห็นแล้วเจอแล้วโดนแล้วโดนแล้ว คนอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้เสียงดังมากครับ
มึงตามผมอยู่ใช่ป่ะ
ตามครับติดตูดเลยครับผมก็ตามคุณอยู่ครับ
มันติดตูดผมป่ะ
มัน ติดตูดครับแต่มันมองผมครับมันบ้าๆเปล่าครับ โหมันมีประสาทสัมผัสที่โหดมากครับมันมองผมแต่ว่ามันตามคุณครับ
หันหลังไปนี้โดนกรีดอัดแน่เลยใช่ป่ะ
หันหลังไปโดนกรีดอัดแน่ครับตอนตะกี้นี้มันวิ่งตีคู่ผมครับมันกรีดอัดผมเลยครับ
ครับ
มันวิ่งเร็วจริงครับ
น่าครับตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ ผม
เราต้องเอ้ยเราต้องอ้อมต้นไม้วนไปวนมาดูครับ
อุ้ย ผม ครับ ผมจะพยายามตีคู่คุณทีนให้ได้ครับผมจะหาวิธีครับทุกวิธีเลยครับ จะวิ่งแบบตีโค้งไปข้างๆเขาให้ได้ครับ
ว่ามันจะไม่โดนใช่ป่ะ
มันจะไม่โดนครับ โอ้ยรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
อยากเล่นคุณก็ดีครับกด exit ดีครับ
เอเคปเหรอครับ
ครับกดดีครับ
ไม่เอาครับแต่ผมจะอยู่จนกว่า จะตายครับหรือไม่ก็จนกว่าจะผ่านหรือไม่ก็จนกว่าคุณจะผ่านครับ
ถ้าผมตาย
ถ้าตัดไปแบบ ยังไม่ตายยังไม่ผ่านอะไรเงี้ยมันจะอายเขาครับ ขายขี้หน้าแล้วกากเอาเขาจะว่าเอากากครับผมโอ้คุณวิ่งเร็วมากเลยครับตอนนี้ครับผมตามไม่ทันเลยครับ
มันยังติดตูดอยู่เลยใช่ป่ะ
ติดครับ เพราะว่ามันให้วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งหาอย่างเดียวครับ
ว่ามันชิ้นที่8แล้ว
ชิ้นที่8ที่9แล้วไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ถ้าตามนี้มันตัวเราไม่โคตรไวเลยอะค่ะบอก ตามนี้
ถ้าเจอบอกผมด้วยนะแมปดูแล้วแมปมันแลเล็กๆแต่ทำไมคัตตาดหาไม่เจอเอ้ยคัตตาดตรงถ้ำอ่ะยังไม่ได้ไปเจอเลย
มันถ้ำมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ไม่รู้ครับผมรู้โอ้ยเชี่ยตะกี้นี้หน้าคุณชัดมากเลยครับ ไอ้อาเบะ หน้ามันชัดมากเลยตะกี้นี้มันไฟมันส่อง เฮ้ยเริ่มหลอนๆแล้วอะไรติดหัวมาแล้วเนี่ย
กูกด W ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย โอ้คุณอย่าโค้งมากดิครับผมโค้งไม่ทันนะผมเกือบชนมันแล้วครับ
ดีดีครับยิ่งโค้งก็ยิ่งดีครับยิ่งโค้งมันยิ่งวิ่งช้าครับ ยิ่งโค้งไปโค้งมา แต่ถ้าเป็นความจริงนี้ผมหนีออกต่างประเทศแล้ว
ไม่ครับถ้าเป็นความจริงผมหลงเหลืออยู่สองคนอย่างนี้ผมก็ ไม่อยู่ที่นี่อ่ะก็คือว่า ไปทุกที่อ่ะไม่ให้มันตามอ่ะ แต่คาตาตรงถ้ำเราควรเราว่าเก็บยากแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปปุ๊บเก็บปุ๊บแล้วหอหน้าออกมาก็จ้าเอ๋ครับ
นั่นแหละครับถ้าเราเข้าถ้ำตอนตามทิ้งถ้ำเราต้องเก็บก่อนใช่ป่ะ
อ๋อแล้วถ้าเราเก็บอันถ้ำเป็นชิ้นสุดท้ายไง แบบเก็บปุ๊บผ่าน รอดครับ
เก็บปุ๊บหันหลังปั๊บ
เก็บปุ๊บจะเอ๋เลยไงพอเอ้ยคุณทีนะพอคุณเก็บอันที่สี่มันผ่านเลยป่ะหรือว่ามันรออีกวิสองวิมันถึงจะผ่าน
ไม่เก็บปุ๊บผ่านปั๊บ
อุ้ยเท เลทับบี้ครับตะกี้นี้มันหลอนหน้าผมเลย ศาสดา ศาสลา
ดูไป
Slendytubbies บิ๊กโอ้ย
คือว่า ลาล่า
ลาล่ามาหลอกอะไรกันเนี่ย
ว่าผมดูไปดูมาเนี่ยแบบมัน ว่างเนาะใช่ป่ะ
แต่ก่อนนะชอบจังเลย Slendytubbies เนี่ยพอมาทำเกมนี้แล้ว ไม่ไหวโอ้ยผมติดมันเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ในการ์ตูนหนุกกว่าเยอะอีก
ในการ์ตูนหนุกกว่าเยอะอีก
แบบปัญญาอ่อนก็ดีครับดีกว่าเป็นแบบนี้ดีกว่า
ครับใช่ครับ
มันยังติดตูดอยู่ใช่ป่ะ
ติดครับมันติดตลอดครับมันเหมือนติดกาวเลยครับไม่ทิ้งระยะเลยครับ
เหมือนใช้วิว
โอ้โห
ในแกนิมัสไง เฮ้ยกดแซกดแซแล้วก็
โอ้โหมัน
กดแซแล้วมันกดไปหา
<laughs>
แล้วถ้าผมเผลอกดแซแล้วมันไปหาคุณล่ะ
กดเลยนะ
แล้วถ้ามันเป็นแกนิมัสแบบลงมัดเนี่ยแล้วผมกดแซเนี่ย แล้วมันวิ่งไปหาคุณล่ะ
Z คืออะไรเหรอ
ก็นั้นไงเหมือนในแกนิมัสน่ะ
เรา
แล้วอุปกรณ์ออกไง
อ๋อ ชิบหายเลยครับถ้าอย่างนั้นนะครับ อ๋อกด Z คือคายครับคาย จุด
ใครออก
คายจุดเอ้ยบ้าอันนั้นมัน R คายจุดอะเอ้ยไม่ใช่เออ Z ถูกแล้วเอ้ยจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นนานเข้าเรื่องดีกว่า
ใคร
โอ้ยเอ้ยใกล้ไปใกล้ไป
เกือบโดนใช่ป่ะ
เกือบโดนเกือบโดน หัวเป็นรูปสามเหลี่ยม มันตัวปลอมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวม่วงตัวจริงนะมันเป็นตัวปลอมมันเป็นวิญญาณ
ตัวม่วงก็ตามจริงยังอะไรมันไปหลบอยู่ที่ไหนที่หนึ่งใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่เคยผ่านครับ
ผมว่าถ้าเราเล่นสองคนเนี้ยหลักๆก็คือเราต้องเล่นสองคนใช่ป่ะ
มันครับต้องเล่นสองคนนะเพื่อทางที่ดีที่สุดครับการหลอน เนี่ยวิ่งวนไปวนมาเนาะ
เราต้องวิ่งวนไปวนมาครับ
แบบมันเล็กอะ
คนละผมคน
แต่เหมือนสเลนไอตัวม่วงตัวเนี้ยมันเหมือนมันจะหันหน้าไปทางคุณแล้วก็หันหน้ามาทางผมหันไปหันมาหันไปหันมา ไอ้เหี้ยใกล้ใกล้มากแล้วนะ
ครับ จะได้เขาปิดคลิปเลย
ใกล้มากแล้วนะพี่ครับ พี่ครับมันใกล้มากแล้วนะครับ ผมกลัวนะครับครับอย่างนั้นนะครับคุณอย่าทิ้งระยะครับมันใกล้แล้วอีกแล้วครับ
ผมกด โอ้ผมหิวน้ำอะไรอยู่ด้วย
ฮะ โอ้ยโอ้ยนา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 
น้ำด้วยนะเห็นคุณ
กลัว
พักฝาดเป็นน้ำอ่ะ มันเหมือนน้ำมาเหมือนน้ำให้บูบอยอ่ะ
คน
เนี่ย
คุณเอ้ยตายครับ
ลาย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย